สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Winwanwang นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่พัทยา
โอเค ตอนนี้วินเนอร์มาทำอะไรครับ
มาโลมาดู เอ้ย ดูโลมาครับ
โลมาภาษาอังกฤษว่าอะไร
นั่นก็คือน้องแมวน้ำนั่นเองนะครับ
เป็นไงบ้างได้จับตัวโลมาครั้งนี้
มันรู้สึกเหมือนกับโลมามันเป็นแบบยางแบบที่ข้างในมันอัดลูกโป่งเล็กๆเอาไว้อะครับ
อ๋อ
ถึงโรงแรมครับ
โรงแรมชื่อว่า
โรงแรมสเปซ
ที่ไหน
ที่ พัททออาทายออายาพัทยา
ไปไปดูกัน ไปเลย
ตอนนี้เรามาถึงห้องวินเนอร์กันแล้วครับ
ไปดูกัน ไปเลย อ่าไปดูที่ไหนก่อนครับ ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้
นี
ที่มัน
่
หน้าจอที่โคตรเทคโนโลยีมี redstone กับ dispenser อยู่ข้างในแล้วมันก็ส่งสัญญาณพลังงานมาคือ
อ่ะ
งอก
อ่ะดูตรงไหนอีก
เราจะมาดูห้องนอนกันนะครับแล้วก็ไปดูอยู่ไปดู ไปดูไหนก่อนดี
นี่ที่นอน
ที่นอน
ไอ้โอ้ สุดยอด
นี่มันสวรรค์ชั้นเก้า
อันนี้เราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดครับ
สูงไหม
สุ
โอ้ แล้วก็สวยมากด้วยเลยโอ้
มือถืออย่าตกนะครับ
เมนูคืนนี้สำหรับวินเนอร์คืออะไรครับ
ขนมปัง
ขนมปังฮอทดอก
แบบ
มีอะไรบ้าง มีซุปเฟรนช์ฟรายแล้วก็หัวหอม อ้ำโชว์เลย
อืมดูแล้วกัน
อร่อยไหมครับ อันนี้กำลังวาดอยู่คืออะไรครับ
ยู เอฟ โอ ครับ
ยู เอฟ โอ
เฮ้ยมันเข้าอันนี้
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ
ตัวน้ำครับ
ไปไปเล่นกัน ไม่ได้ไปทะเลจริงมาทะเลเทียมแทน <laughs> เป็นไง
กระแทกโคตรแรงเลย
พร้อมที่จะผจญภัยหรือยัง โอ้โห โอ้สวยจังเลย ตอนนี้ผ่านดินแดนม่านหมอกอยู่แล้วเนี่ย เมื่อกี้ผ่านถ้ำใช่ไหม สุดยอดไปเลย